ก็ วันนี้ก่อนเกมเราก็มีปัญหาเรื่องของฝนตกนิดหน่อยนะครับ แต่วันนี้โดยสภาพเกมโดยรวมแล้วก็ ถือว่าน่าภูมิใจในเด็กของเรานะครับ แล้วก็ภูเก็ตเขาก็ เต็มที่ครับ วันนี้ภูเก็ตก็มาดี ครับ
วันนี้เห็นพักผู้เล่นหลายคน
ครับก็มีอังเดครับที่เจ็บนะฮะ แล้วก็ เราก็มีการ ปรับเปลี่ยนในแดนหน้านิดหน่อยนะครับ ครับก็ได้ผู้เล่น ต่างชาติ 3 ตัวขึ้นมาทำเกมรุกก็ทำให้วันนี้เกมรุกของเรา มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ทุกคนก็ช่วยกันนะฮะวันนี้ครับเนื่องโดยสภาพสนามที่เราเห็นกันอยู่วันนี้แฉะ แต่ก็ทุกคน ร่วมใจกันดีฮะ ก็ถือว่า วันนี้เราก็ มีโอกาสทำให้แฟนบอลใน จังหวัดตราด ได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่งครับ
ดูไม่เห็นปรับเปลี่ยนตำแหน่งผู้เล่นหลาย
ครับวันนี้กองกลางก็มี ปฐมชัยนะฮะ กับสถาพรนะฮะที่ยืนเป็นคู่กลาง ครับ ส่วนแดนหน้าเราก็ดันอารัมขึ้นไป ครับ ก็ถือว่าวันนี้ทำ มีใช้โอกาสได้ดีครับ นะแล้วเราก็โชคดีครับที่เราได้ประตูเร็วด้วย ครับ ก็เลยทำให้ครึ่งหลังเรา
ไม่ได้ส่งผลดีกับทีมเรากับภูเก็ตนะครับ เนื่องจากว่าเราก็เสียประตูเร็วโดยการเสียจากการเล่นผิดพลาดนะครับ บริเวณแดนกลางนะครับ แล้วก็ในสภาพสนามอย่างเงี้ยพอเกิดการผิดพลาดเนี่ยนะเสียก็ทำให้เสียประตูนะครับในจังหวะที่เราคืนหลังจังหวะคืนหลังไปนะครับ แต่หลังจากที่เสียประตูแล้วพวกเราก็พยายามเต็มที่นะครับ พยายามที่จะทวงประตูคืน แต่ก็ไม่เป็นประตูนะครับ ก็รู้สึก เสียดายนะครับกับเกมนี้
สภาพอากาศมีผลด้วย
Weather.
Yeah, maybe yesterday also we cannot train here. They not allowed us to train the stadium because yesterday also was so rainy. So our plan, we change there because of the field not is so good, not so good condition. But during the game, the field improve a lot. And of course, the home team, they play here many, many games. They know very well the pitch, so they get the advantage for today.